ก็ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้3ปีแล้วค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะท่านนายก
ก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วเนาะหลายๆอย่างที่เราคิดไว้เราแพลนไว้เนี่ย บางอย่างมันต้องใช้เวลา เราก็มาเห็นว่าการที่มาเป็นนายกเนี่ยมันมีความคาดหวังแล้วมันมี สิ่งที่ต้องทำเยอะมาก แต่เวลามันไปทุกวันเนี่ยคือไปทุกวันนะลงพื้นที่ก็พยายามลงทุกวันแล้วก็ บริหารจัดการต่างๆเนี่ยมันยังมีความรู้สึกว่าเวลามันเร็ว
ค่ะแล้วตอนตัดสินใจที่จะลงสมัครนายกเนี่ยมีแรงบันดาลใจอะไรไหมคะ
แรงบันดาลใจก็คงมาจากคุณพ่อเนาะอาจจะเป็นคุณพ่อนี่แหละได้เป็นนายกอบจ.แล้วก็ยังมีบางเรื่องที่ท่านยังไม่สามารถดำเนินการได้สำเร็จ แล้วเราในฐานะที่เราอยากจะทำสิ่งต่างๆที่อยู่ในใจอ่ะในสิ่งที่คุณพ่อมองไว้ว่าอยากจะทำเศรษฐกิจกาฬสินธุ์อยากจะแก้ปัญหาชาวบ้านหรืออะไรหลายๆอย่างเราก็ ทำต่ออยากทำต่อเพื่อให้ประชาชนของจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับโอกาสจากอบจ.กาฬสินธุ์มากที่สุดค่ะ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้เป็นทำงานอะไรอยู่คะ
ผอ.กองส่งเสริมคุณภาพชีวิตตำแหน่งล่าสุดนะแต่เราก็ไต่เต้ามาจากตำแหน่งเป็นผู้ปฏิบัติจากกองต่างๆมาจนทำให้เราได้เห็นบริบทของอบจ.แล้วเราพอเราได้เป็นผู้ปฏิบัติแล้ววันหนึ่งเรามาเป็นผู้บริหารจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ข้อดีก็คือเรามีประสบการณ์
ใช
หมายถึงข้อระเบียบข้ออะไรต่างๆเราเลยทำงานได้เร็วอยู่ในการแก้ไขปัญหาแต่ข้อเสียบางเรื่องเนี่ยก็คือ
่
เราต้องการมากเกินไปบางอย่างก็คือเขาอาจจะยังทำไม่ทันบางเรื่องอันนี้ก็มี
จุดแข็งของจังหวัดกาฬสินธุ์มีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่แก้ไขยากที่สุดค่ะ
จุดแข็งของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือเรื่องของความหลากหลายในด้านทุนต่างๆไม่ว่าเป็นในเรื่องของทุนวัฒนธรรมทุนทรัพยากรต่างๆที่เรามีเยอะมากเนาะ เรามีแหล่งท่องเที่ยวก็เยอะ แต่เรากระจัดกระจายไง จุดแข็งแล้วก็จะมีจุดอ่อนภายใต้ under ของจุดแข็งอย่างเช่นจุดแข็งของเราเนี่ยวัฒนธรรมเราเข้มแข็งมากเลยเนาะเรามีภูไทยเรามีอัตลักษณ์หลายอย่างแต่จุดท่องเที่ยวที่เราจะโฟกัสกันอ่ะมันไกลเพราะฉะนั้นเมื่อมันไกลเนี่ยมันก็เป็นโจทย์ที่จะทำให้เราจะทำยังไงให้คนมาเที่ยวกาฬสินธุ์ได้เยอะที่สุดในสิ่งที่เรามีในเรื่องของการสร้าง จังหวัดกาฬสินธุ์ให้เป็นจังหวัดท่องเที่ยว ในความหลากหลายที่เรามี แล้วก็มีอัตลักษณ์หลายอย่างของเราด้วย ก็คือเป็นการแก้เจ็บแก้จนคนกาฬสินธุ์ค่ะ เพราะว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เรายังมีปัญหาในเรื่องนี้ที่ต้องแก้ไขเป็นภารกิจหลักเพื่อที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่หรือคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ดีขึ้น เพราะว่าเวลาลงพื้นที่เนี่ยอย่างโครงการที่เรา ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้เนาะ
ค่ะ
เดินทางไปรักษาพยาบาล แต่เราก็ไปเจอเคสย่อยของใน กลุ่มที่เราต้องไปช่วยเหลืออีก หลายคนที่เป็นความแบบซ้ำซ้อนในการที่ทั้งยากไร้ทั้งพิการทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ อยู่ในบ้านหลังเดียวเนี่ยเจอทุกเคสเลยก็มี ตอนนี้เราอยากมีฐานข้อมูลของเรา ที่เป็นฐานข้อมูลจริงนะ ต้องเป็นข้อเท็จจริง และก็เป็นข้อที่มีการประมวลผลตลอดอะ แล้วก็นำเข้าข้อมูลให้เราอย่างแท้จริงเนี่ย เราจะสามารถช่วยประชาชนคนที่สมควรจะได้รับการช่วยเหลือจากอบจ.เป็นอันดับที่1ได้ คือเราต้องการลดความเหลื่อมล้ำ ในการเข้าถึง สวัสดิการตรงนี้ โดยถ้าหากเรามีความร่วมมือกันของท้องถิ่น ซึ่งตอนนี้ก็จะพยายามขอความร่วมมือจากท้องถิ่นทั้ง 150 ที่อะค่ะ ในการที่จะช่วยกัน เป็นตัวคัดกรอง คนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์แต่ละพื้นที่อะให้ดีเป็นตะแกรงช่วยกันอะล่อนในส่วนของการเข้าถึงข้อมูลแต่ละชุดแต่ละชุด เราจะสามารถช่วยได้อย่างเท่าเทียมและเสมอภาค
ค่ะ
ให้การเข้าถึงมันเป็นสิทธิ์ที่ถูกต้องชอบธรรม
แล้วการช่วยเหลือของเราเนี่ยตอนนี้เราช่วยเหลือยังไงบ้างคะท่านนายก
เราก็จะมีโครงการที่ช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของแก้เจ็บเนาะแก้เจ็บมันก็จะมีในเรื่องการช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ
ค่ะ
ไปเดินทางไปหาคุณหมอเนาะแล้วก็มีการปรับสภาพบ้านให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีโครงการหมอโฮมสุขในเรื่องของการไปดูแลผู้ที่ มีภาวะที่จะ ไม่ควรจะไปเป็นกลุ่มที่ติดบ้านติดเตียงที่ CG เข้าไปดูแล เราต้องการให้เขามาช่วยเหลือตัวเองได้และติดสังคมมากขึ้น เราก็จะมีหมอโฮมสุขลงไปดูแลกลุ่มนี้ เพื่อให้กลุ่มนี้สามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ และไม่ต้องเป็นกลุ่มที่ CG เข้าไปดูแล เพราะถ้าเกิดกลุ่ม CG เข้าไปดูแลคือเป็นระยะที่อาจจะต้องติดบ้านและสักพักเขาจะติดเตียง
ค่ะ
แต่เราต้องการให้เขาเนี่ยออกมาใช้ชีวิตได้ มากที่สุดในสังคม เคสที่ประทับใจก็เป็นเคสที่เราได้มีโอกาสช่วยครอบครัวหนึ่ง ที่คุณแม่เนี่ยต้องเป็นคนจนอยู่แล้ว ไม่รับจ้างไปวันๆเป็นเคสที่ลูกชายเนี่ย ยังเป็นวัยรุ่นนะหมายถึงแบบเขาขับรถแล้วประสบอุบัติเหตุแล้วทำให้แม่เนี่ยต้องมาประคับประคองลูกคนนี้ แต่วันหนึ่งพอเราได้เข้าไปเราได้ไปช่วยให้เขามีอาชีพขึ้นมา ช่วยหาน้ำพ่อให้เขาไปปลูกผัก เมื่อเขามีอาชีพขึ้นมา ลูกก็เพาะกล้า จากที่เห็นลูกก็เริ่มรู้สึกว่าเราช่วยแม่ได้นะเขาก็ออกมาเพาะกล้าแล้วออกไปช่วยแม่ แม่ก็ไปปลูกผักเป็นเครือข่ายเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรของเราซึ่งเราทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งดีขึ้นได้แล้วก็เป็นเคสที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจในการได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเขาค่ะ
ค่ะ
การศึกษาท้องถิ่นอนาคตเนี่ยเราต้องการปักหมุดหมายให้เป็นโรงเรียนที่เป็นตัวเลือกแรกเลย
อืม
คือบางทีคนเราก็ไปสอบแข่งขันโรงเรียนดังๆต่างจังหวัดเนาะแต่ต่อไปเนี่ยนายกอยากจะทำให้มันเป็น โรงเรียนที่คนอยากจะมาเลยใกล้บ้านนี่แหละเลือกเป็นอันดับที่หนึ่งและโรงเรียนใกล้บ้านก็ไปไกลได้มีทางเลือกมีสายอาชีพมีกีฬามีดนตรีมีอะไรให้เขาครบแล้วก็ พร้อมทุกอย่างเพื่อให้เขาเนี่ยได้เรียนใกล้บ้านใกล้ครอบครัวแล้วก็โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่พ่อแม่อุ่นใจในการที่ส่งบุตรหลานมาอยู่กับเรา
ค่ะ ของเรามีเอกลักษณ์อะไรยังไงไหมคะท่านนายกอย่างเช่นเป็นโรงเรียนเด่นในด้านอะไร
เรามีหลักสูตรความเป็นเลิศนะคะในแต่ละด้านแต่ละโรงเรียนแล้วก็พยายามให้เขาหาตัวตนของเขาอะค่ะวิชาการเราก็มีโรงเรียนบัวขาวเนาะที่สอบติดแพทย์ได้สอบติด
ค่ะ
ในร้อยจปรว่าหลายคณะที่เด็กๆของเราสอบได้แล้วก็ในส่วนของกีฬาฟุตบอล
ค่ะ
ก็มีอะคาเดมี่ดึงตัวไปแล้วแล้วก็มีติดทีมชาติอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเด็กเรียนนะเป็นเด็กเรียนแต่ว่า
ค่ะ
สอบไม่ติดอะไรเลย
อืม
entrance ไม่ติดมหาลัยของรัฐบาลแต่ก็ไปเรียนเอกชนแต่ว่าก็ ทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นการตอบโจทย์ความสำเร็จของเรามันไม่สามารถมีตัวชี้วัดได้หรอกว่าคนนี้สำเร็จคนนี้ไม่สำเร็จเพราะว่ามันต่างกันไงความสำเร็จแต่ละคนต่างกันอย่างน้องโอปอก็มีความสำเร็จแล้วตรงนี้ก็ได้อย่างเงี้ยอย่างของเรามีความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันก็หลากหลายไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
งานประเพณีหรืองานวัฒนธรรมในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่ท่านนายกชอบที่สุด เป็นงานอะไรแล้วก็เพราะอะไร
บั้งไฟตะไลล้านบุญบั้งไฟเนี่ยมีตะไลล้านบุญบั้งไฟแพรวา
ค่ะ
ที่อันนี้หมายถึงธีมสนุกนะ
ค่ะ
ต้องแบ่งเป็นธีมดิถ้าธีมสนุกเนี่ยต้องเป็นแบบพวกบั้งไฟ
<laughs> ค่ะ
เพราะมันจะมีกลิ่นอายของความสนุกสนานของคนมาร่วมอยู่แล้วแหละแล้วก็มีอัตลักษณ์หนึ่งเดียวอย่างเงี้ยบั้งไฟตะไลล้านนี่ที่เดียวในโลกว่ายกรถแบบ
อืม
หนักถึงเท่ากับรถคันหนึ่งเนี่ยขึ้นไปบนฟ้าได้เนี่ยมันเป็น Amazing มันเป็นภูมิปัญญาที่เราเอามาแล้วมันมีที่เดียวส่วนบั้งไฟผ้าไหมแพรวาอันนั้นมันก็เป็นเหมือนรันเวย์อ่ะ คนแบบแต่งตัวแบบจัดเต็มกันมากแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ผ้าไหมแพรวาซึ่งมีมูลค่าเยอะมากแต่เอามารังสรรค์เป็นถนนบั้งไฟผ้าไหมแพรวาอันนั้นก็ เป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็ส่วนประเพณีที่ด้านศาสนาเราก็มีอย่างเช่นพระธาตุยาคูซึ่งก็จะมีทะเลทุง มาแล้วก็ติดอันดับเป็นอันดับต้นๆมากราบไหว้บูชาความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆกับทะเลทุงอย่างเงี้ยค่ะ มีเยอะเลยอ่ะมันมีทุกเดือนไปทุกเดือนเลยอ่ะ
นี่แหละก็อยากให้เลือกวัฒนธรรมในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เราอยากเผยแพร่ให้คนทั้งประเทศรู้มากที่สุดอะค่ะน่าจะเป็นเรื่องไหนท่านนายกว่าเลือกไม่ได้เหรอคะ
งบอบจ. เลือกรักพี่เสียดายน้อง เราก็มันมีเยอะไงมันนี่แหละจุดของกาฬสินธุ์คือพอเยอะ แล้วเราจะโฟกัสตรงไหนนี่ก็อยากโชว์ทุกที่ไง พอเราเป็นนายกอบจ.ก็คือทั้งจังหวัดเราก็อยากประชาสัมพันธ์ทุกที่เลยเพราะว่าอำเภอนี้ก็มีของดีแบบนี้อำเภอนี้ก็มีของดีแบบนี้
มันมีทุกอำเภอ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องพยายามชูอัตลักษณ์ของแต่ละอำเภอให้เด่นได้ให้ได้อย่างเงี้ย คนกาฬสินธุ์ส่วนหลักส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมเราก็เลยมาคิดว่างั้นเราต้องทำอะไรที่เราสามารถนำตลาดได้จัดราคาได้ทำราคาได้อย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกเกษตรมูลค่าสูงในเรื่องนี้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผักออร์แกนิกผักปลอดสารซึ่งเป็นระดับหนึ่งที่เขาสามารถขายราคาได้อยู่แล้ว สมุนไพรอย่างเงี้ยก็ยังมีความต้องการอีกเยอะนะคะแล้วก็ในเรื่องของ ประมงในเรื่องของกุ้งปลาที่เป็น สัตว์ที่เขาเรียกว่าเป็นปศุสัตว์ที่จำนวนมากแล้วก็เป็น GI ตัวล่าสุดของเราก็เป็นกุ้งกาฬสินธุ์กุ้งก้ามกรามนะคะ ก็มี 5 โมเดลที่เราต้องการช่วยเป็นทางเลือกของกลุ่มเกษตรกรที่มีอาชีพหลักคือทำนาปลูกข้าวมันอ้อยอยู่แล้วนะคะส่วนนี้จะเป็นส่วนเสริมและเป็นทางเลือกและก็อาจจะเป็นทางรอดในเกษตรกรรมของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้
ค่ะเห็นอบจมีกองทัพเครื่องจักรกลนะคะที่เป็น
กองทัพไปเหรอ
ใช
คือกองทัพมาอยากได้นะแต่มันยังไม่ถึงไงมันมีแค่บางส่วนใช่ศูนย์เครื่องจักรกลแล้วกันของอบจ.
่ ค่ะ ทำในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้มีอะไรที่โดดเด่นมาไหมคะที่เราได้ไปทำมาแล้ว
ก็ตอนนี้เราแบ่งเป็นอย่างนี้นะคะถนนเนาะ
ค่ะ
กับเรื่องเจาะบ่อบาดาลที่เป็นหลักๆก็คืออย่างเช่นเครื่องเจาะบ่อบาดาลเราก็ไปเจาะบ่อบาดาลในเรื่องของภัยแล้งนะคะให้กับพี่น้องประชาชนไปช่วยขุดลอกผักตบในแหล่งน้ำต่างๆซึ่งตอนนี้
ค่ะ
คิวแน่นมากต้องบอกว่าแน่นมากจนทำให้เราต้องวางแผนในเรื่องของการจัดหาเครื่องจักรที่เป็นความต้องการอันดับต้นๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร้องขอเรามาเยอะมากนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาพอสมควร แล้วเราก็จะมีเรื่องของชุดซ่อมถนน เครื่องมือซ่อมถนนเนี่ยซึ่ง ถนนของอบจ.เองน่ะก็มีจำนวนเยอะมากนะคะน้องโอปอก็คือ84สายทาง500กว่ากิโล84สายทาง
560
500กว่ากิโลก็คิดดูว่าเท่ากาฬสินธุ์ไปกรุงเทพ
อืม
แล้วการชำรุดของถนนมันมีตลอดอยู่แล้วแหละดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสในการทำนุบำรุงถนนหลักของเราแต่ก็ยังมีถนนเชื่อมหรือถนนที่อยู่ในพื้นที่ของอปท.ก็ร้องขอให้เราไปสนับสนุนช่วยเราก็พยายามที่จะทำแต่นี่ก็คือเป็นปัญหาที่ถือว่าหนักตอนนี้เป็นปัญหาหนักของอบจ.คือ ความคาดหวังเขาก็อยากให้อบจ.ไปช่วยแต่อบจ.ก็ไม่สามารถได้ช่วยได้ทุกที่เราก็ต้องมาจัดเรียงความสำคัญอันนี้คืออยากได้กองทัพจริงๆ <laughs> ถ้ามีเครื่องจักรนี่อยากให้เป็นศูนย์ทุกอำเภอเลยจะได้แบบลงไปใครขอปุ๊บไปสนับสนุนได้เลยอันนี้เป็นความฝันไว้อยู่
ทีนี้ก็จะเป็นคำถามสบายๆแล้วนะคะท่านนายก <laughs> เวลาท่านนายกเครียดๆเนี่ยมีการรีแลกซ์ยังไงคะ
<laughs> ค่ะ นอน
<laughs> นอนคือแก้ไขความเหนื่อยล้าและความเครียดที่ดีที่สุด
คือเอาอย่างนี้นะคือปกติเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเป็นออโต้เลยนะคืออัตโนมัติขึ้นรถปุ๊บ ถ้าไม่มีอะไรนี้ก็คือจะต้องงีบแล้วก็จะหลับแล้วก็จะก่อนจะถึงงานยังมันเหมือนนาฬิกาปลุกรู้ว่าเฮ้ยจะถึงแล้วอะไรเงี้ยก็จะแบบต้องรีบลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยบางวันเริ่มต้นแต่เช้าตรู่6 โมงเช้าอย่างงี้สมมติว่าไปตักบาตรเช้าเนาะ มายาวยาวยาวข้ามอำเภอนะ 2-3 อำเภอแล้วก็มาบางทีไปอำเภอไกลๆอ่ะไปเปิดหมอลำอยู่ไกลมากประมาณ80กิโลเปิดเสร็จ4 ทุ่ม 5 ทุ่มกลับบ้านก็6 ทุ่มตี 1อย่างเงี้ยก็มีก็ถามว่านี่ก็ เป็นภารกิจที่ ชินและเป็นประจำวันเป็นคือถึงเหนื่อยมันก็สนุก
อืม
ก็โอเค
ออกงานอย่างนี้มีเรื่องตื่นเต้นเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังไหมคะว่า <laughs> ตื่นเต้นที่สุดอะไรยังไง
ก็ มีตื่นเต้นด้วยมีเจ็บตัวด้วยมีขำด้วย <laughs> วันนั้นก็คือไปแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ตกฐานบั้งไฟนะขาก็กระแทก ขาก็เขียวจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ทั้งเจ็บตัวนะแต่ก็แบบทั้งสนุกแล้วก็วิ่งหนี บั้งไฟอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลากหลายอยู่
อยากฝากถึงวัยรุ่นยุคใหม่ไหมคะเห็นท่านนายกเป็นไอดอลอยากเป็นอยากดูแล
คือตอนนี้
ท่าน
FC มีถึงกระทั่งรุ่นลูก <laughs> อยากฝากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนเนาะก็เห็นเราเป็นต้นแบบเราก็ดีใจแต่ก็อยากให้น้องเนี่ยตั้งใจ ในการเรียนหรือว่า มีหลักของตัวเองเหมือนกันนะอยากให้ทุกคนเดินไปในทิศทางที่ควรจะเป็นแล้วก็ มีความสุขในแต่ละวันในแต่ละวัยในแต่ละช่วงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ มีอะไรเป็นแผนในระยะยาวของท่านนายกที่นายกอยากปักหมุดไว้บ้างคะช่วงนี้
แผนระยะยาวมีในเรื่องของการสร้าง กาฬสินธุ์เป็นเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวเนาะ
ค่ะ
ในเรื่องของ Geo Park กาฬสินธุ์เนี่ยเราขับเคลื่อนตอนนี้มันเป็นผอ.อุทยานธรณีกาฬสินธุ์แล้วตอนนี้เราประกาศเป็นระดับท้องถิ่นก็คือระดับจังหวัดแล้วแหละต่อไปเราจะปักหมุดหมายเป็นระดับประเทศซึ่งมันจะต้องมีเกณฑ์ตัวชี้วัดต่างๆตอนนี้เราก็กำลังดำเนินการในส่วนนี้อยู่แต่ปลายทางจริงๆเนี่ยเราอยากไประดับยูเนสโกคือระดับนานาชาติเพราะถ้าเราเป็นระดับสากลเนี่ยเวลาเขา search Google เนาะ search ChatGPT ถ้าสมมติว่าจะมา
ดูไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ที่ไหนจะขึ้นมาเลยว่ากาฬสินธุ์เราจะเป็นอุทยานธรณีระดับยูเนสโกและตอนนั้นการท่องเที่ยวที่เราต้องการคือนานาชาติเข้ามาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์เพราะว่ายังมี นักท่องเที่ยวที่ชอบแบบนี้ ธรณีวิทยาครอบครัวที่เข้ามาแบบนี้ก็ยังมีเยอะนะคะเราก็อยากปักหมุดหมายตัวนี้ให้จังหวัดกาฬสินธุ์ให้คนรู้จักผ่านเรื่องอุทยานธรณีวิทยาก็คือกาฬสินธุ์จีโอพาร์ค ก็คือในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดและก็ทำให้กาฬสินธุ์เป็นที่รู้จัก มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือผ่านการจัดงานเรื่องของมหกรรมกุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์นะคะซึ่งจะมีเกิดขึ้นภายในช่วงสิ้นปีนี้ 26-28 ธันวาคมนะคะอยู่ที่ตรงบริเวณเกาะมหาราชตำบลหนองบัว อำเภอหนองศรีก็จะเป็นหมุดหมายของเรื่องของกุ้ง festival ที่เราอยากจะเฉลิมฉลองเรื่องของกุ้งกาฬสินธุ์ที่เป็นกุ้ง GI กุ้งก้ามกรามของเราได้ GI แล้วนะคะประมาณเดือนมิถุนาปี 68 นี่เองเราก็อยากจะเฉลิมฉลองแล้วทำให้มันเป็นงานเทศกาลของความสุขทุกคนชวนกันมากินกุ้งนะคะแล้วก็มาเสพกลิ่นอายของถนนริมเขื่อนที่มีความสวยงามค่ะ
เห็นอบจนะคะมีกิจกรรมเยอะมาก festival หรือว่ากิจกรรมแข่งขันอะไรเยอะแยะมากท่านนายกแนะนำให้หน่อยค่ะว่า ปีนี้เราจัดอะไรที่ยิ่งใหญ่บ้าง
คือตั้งแต่มาเป็นนายกอบจนะคะก็คิดว่าเอ๊ะเราควรจะมีจัดงานไฮไลท์สำคัญสำคัญอะไรบ้างก็คือเรามีการประกวดเขาเรียกว่าเต้นบาสโลปนะหรือว่าเต้นประกอบเพลงพื้นบ้านปีนี้เราใช้ชื่อนี้เป็นซีซั่นที่3แล้วเพราะว่าดำรงตำแหน่งมา3ปีจัดมา
ค่ะ
คนเยอะทุกปีแล้วก็แบบ อลังการแบบมากขึ้นแล้วแบบเข้มขึ้น รู้สึกแบบแต่ละคนฉันไม่ยอมกันทุกคนแบบจัดเต็มคุณแม่แม่ป้าป้านี่จัดเต็มกันมาทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะคะจนแบบ เราเนี่ยหนักใจแทนว่าคะแนนจะออกมาตรงไหนเนี่ยแต่เราต้องพยายามใช้เกณฑ์มาตรฐานคือคณะกรรมการแล้วก็อบจครับอันนี้ก็เป็นกีฬาต้านยาเสพติดแต่เราเปิดแรกๆนี่คือเฉพาะฟุตบอลก่อน
ค่ะ
แต่เรามีแนวทางจะเปิดในขยายเป็นตะกร้อเอยบาสเกตบอลหรือว่ากีฬาประเภทอื่นอยู่แต่ว่าช่วงนี้เราอยากจะให้ติดก่อนก็คือฟุตบอลเป็นการชิงถ้วยพระยาชัยสุนทรซึ่งถือว่าเป็น เทศกาลเดิมที่เราเคยรื้อฟื้นแต่ก่อนเนี่ยทุกคนเนี่ยคนกาฬสินธุ์ก็ตั้งหน้าตั้งตามา เตะบอลชิงถ้วยพญาชัยสุนทรอบจ.ก็เราก็ทำเป็นอบจ.ครับแล้วก็ชิงถ้วยพญาชัยสุนทรด้วยเหมือนกันก็เป็นปีที่3แล้วนะคะ
ท้ายแล้วนะคะท่านนายกอยากฝากอะไรถึงชาวกาฬสินธุ์บ้างคะ
ค่ะก็ สำคัญเลยนะคะก็คือเดินทางมา3ปีแล้วล่ะค่ะก็เหลืออีกปีเดียวก็คงอยากจะฝากพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ว่าบางครั้งเนี่ย ความคาดหวังของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะอาจจะคาดหวังกับอบจ.หลายเรื่องแต่ว่าก็เราก็ค่อยๆทำไปอยู่นะคะแล้วก็เราก็อยากจะฝากว่า ตั้งใจจริงๆแล้วก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการที่คิดโครงการในการจัดทำโครงการหรือดำเนินการแก้ไขปัญหาเนี่ยขอให้มีปัญหาเถอะแล้วเราเป็นอำนาจหน้าที่ปุ๊บเนี่ยรีบดำเนินการเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนที่ไว้ใจแล้วก็วางใจให้เรามาดำรงตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตระหนักอยู่เสมอนะคะว่าสิ่งไหนที่เราจะแก้ไขปัญหาหยิบยื่นโอกาสจากอบจ.กาฬสินธุ์เนี่ยในการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนได้เนี่ย ก็จะทำเต็มที่และเต็มความสามารถเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะคะว่าหากอบจ.กาฬสินธุ์ได้เข้าไปมีส่วนมีโอกาสได้ช่วยพี่น้องประชาชนก็เป็นสิ่งที่ดีแต่จุดไหนที่ยังไม่ได้รับ โครงการหรือสิ่งที่สนับสนุนจากอบจ.เราก็อยู่ในแผนงานทุกอย่างนะคะก็อยากฝากบอกพี่น้องประชาชนนะคะว่าก็ขอโอกาสในการทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะทำให้แผนเนี่ยได้สำเร็จได้ออกมาเป็นโครงการต่างๆในทุกมิติเพื่อให้คนกาฬสินธุ์หายจนหายเจ็บก็คือแก้เจ็บแก้จนเนาะและให้คนกาฬสินธุ์มีความสุขมากที่สุดมีรอยยิ้มมีความหวังและก็เรามีสิ่งที่เราถือว่าเป็นเมืองที่มีความสุขมากที่สุดเช่นเดียวกันค่ะก็ฝากว่าอบจ.จะขอทำงานเต็มที่นะคะโดยดิฉันได้ก็ดำรงตำแหน่งในวาระที่เหลืออีก1ปีก็จะดำเนินการแก้ไขปัญหาแล้วก็จะประสานหลายๆส่วนเพื่อพี่น้องประชาชนคนกาฬสินธุ์ทุกคนค่ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ